ครับผมกลับสวัสดีครับมิตรหมอแคนแฟนหวยนะครับ ยินดีต้อนรับนะครับเข้าสู่ช่องนะครับสูตรหวยน้าอ้วนนะครับผม ช่องที่นำแนวทางครับสูตรหวยนะครับหวยคำนวณ เลขเด็ดอาจารย์ดังนะครับมาให้พี่น้องนะครับนำไปคิดพิจารณากันนะครับ เอามาจัดขัดพานเนาะพี่น้องเนาะทุกตัวเลขทุกแนวทางนะครับมีเข้านี่มีหลุดนะพี่น้อง โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับผม เอามามาแล้วเสียงเจ้าเจ้าพ่อใหญ่อ้วนผู้เก่าพี่น้องเอ้ยเอาแนวทางมาฝากตอนซุ้มมือเจ้าให้ปังหมานหล่นผู้สู่คน มาครับ รอบนี้นะครับเป็นคลิปของนะครับปู่ศูนย์เจ็ดสายตัด อ่าก้นก็พอๆกันพี่น้องนะครับแต่ทุกแนวทางนะครับเจ้า อากาศพี่น้องเบื้องไหวเท่านั้นนะครับเพื่อประกอบการตัดสินใจ เข้ามั่งหลุดบ้างพี่น้องนะครับของปู่เองก็เหมือนกันนะ ของปู่นะครับของปู่เดี๋ยวเดี๋ยวนะครับแต่ตัววิ่งรูดนี่แม่นนะพี่น้อง อ่าสี่ห้ากับเจ็ดเก้าเนาะ ของปู่ให้อะไรล่ะลืมละ อันนี้นะครับ ของปู่ให้ที่สามและสี่นะครับเน้นที่สี่ นะครับให้สี่มันออกที่สี่ห้ากับเจ็ดเก้าพี่น้อง ถ้าจับวินนี่เข้าหมดเลยได้พี่น้องนี่สี่ห้านะครับนี่เจ็ดเก้า มันมาด้วยกันนะครับหลักสิบเข้ามาด้วยกันหลักหน่วยเข้ามาด้วยกันนะของปู่ก็ถือว่า ดีอยู่นะครับของ ของวันศุกร์บ่ของวันศุกร์นั้นก็เข้านะครับพี่น้องเข้าวิ่งรูดเด้อ เออไม่ใช่ตัวเข้าจับคู่นะเข้าตัววิ่งรูดนะครับ แต่ก็อยากให้พี่น้องนะครับเบื้องไหวเพื่อเป็นแนวทางนะครับผม เดี๋ยวนะครับวันนี้นะครับแนวทางนะครับของปู่ได้ตัวไหนเรามาลุ้นกัน นะครับมาเบิ่งไหวเป็นแนวทางกันนะครับ แต่สายวิ่งรูดนี่ผมบอกว่าแม่นเด้อนะครับ ไม่แน่เด้วันนี้นะครับอาจจะเข้าทั้งตัววิ่งรูดแล้วก็นะครับ เข้าทั้งตัวประกบคู่ก็ได้เด้อพี่น้อง เรามาดูเด่นนะครับเด่นวันนี้นะเด่นบนกันล่างนะครับ เด่นนะครับ เด่นเลยนะครับนี่คือเด่น สายวิ่งรูดนี่ของปู่นี่ผมว่าน่าติดตามอีกท่านหนึ่งนะครับปู่ศูนย์เจ็ดสายตัด รัฐบาลไทยของปู่ก็เข้าดิพี่น้องนะครับเข้าตัวตัดนะครับ ออกตัดตัวไหนออกตัวนั้นพี่น้องตัดสองเจ็ดสามเจ็ดมาสามเจ็ดเลยนะครับ เอามาดูนะครับของ เลขนะครับของเลขลาวพัฒนา นะครับวันนี้นะครับปู่ให้ที่เจ็ด และแปดได้พี่น้องเจ็ดกับแปด นะครับมาดูชุดประกบกัน นะครับก็จะมี สาม สี่ สามห้า สามหก เจ็ดสี่ เจ็ดห้า เจ็ดหก แล้วก็มาที่แปดสี่นะครับแปดห้า แปดหก อุ้ยทำไมตัวเลขสวยจังพี่น้องวันนี้เพราะอะไรมันชนของผมอยู่เด้ นะครับเดี๋ยวเข้ามาดูกันนะครับดูของปู่ก่อนนะครับ เอาแนวทางของปู่ไปเด่นกันก่อนเนาะพี่น้องเนาะ เด่นของปู่นะครับวันนี้นะครับจะแม่นเหมือนเมื่อวานนี้ไหม อืม รู้สึกว่าแม่นมากพี่น้องของวันจันทร์ สี่นะครับวิ่งรูดสี่นะครับก็มาที่สี่ห้านะครับ วันนี้นะครับเด่น วันนี้เด่นที่เจ็ดนะครับเด่นที่เจ็ดนะครับเจ็ดก็จะมี เจ็ดสี่นะครับเจ็ดห้า เจ็ดหก นะครับสวยหรูมากพี่น้องตัวเลขสวยเด้อวันนี้ระวังด้วยนะ ของปู่เนี่ยนะครับ ที่นี่นะครับพี่น้องเขาเอามาขัดนะครับขัดกับของเรามั่งนะครับทีนี้นะ ดูซิว่านะครับ เราจะได้เฮกันไหม ซึ่งงวดก่อนนี้นะครับ เขามาด้วยกันถ้าจับวินหกตัวนี่เข้าบนล่างนี่พี่น้องงวดก่อนเห็นไหม นี่พี่น้องนี่ของวันที่สิบเจ็ดนะ ถ้าจับวินดีๆนี่เข้าบนล่างเลยได้พี่น้องเห็นไหมสามสี่ห้าเจ็ดแปดเก้าเลขหกตัวมาทั้งบนทั้งล่างนะครับ เดี๋ยววันนี้นะครับมาชนของเราก่อน ชุดของเราเอาชุดแรกก่อนเนาะพี่น้องเนาะ แปดเก้าศูนย์แปดมีเฉพาะแปดนะครับหกเจ็ดแปด หก เจ็ดและแปดเด่นแปดนะครับ เด่นแปดแล้วหนึ่ง ทีนี้ก็มาชุดนี้นะครับก็มาที่สอง สามและสี่ สอง สามและสี่ สอง สามและสี่ก็จะออกมาประมาณนี้นะพี่น้องนะครับ ที่เด่นๆนะพี่น้องเด่นสุดๆนะ นะครับก็จะมีแปด สี่ นะครับตัวที่มีแปดนี่แหละพี่น้องนี่นี่นี่แปดนะครับ แล้วก็ชุดอีกชุดหนึ่งก็ชุดที่มี สอง สาม สี่นะครับสามและสี่เนาะ อ่ะก็จะอยู่ประมาณนี้นะครับทั้งหมดก็จะเป็นหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แล้วดูว่านะครับชุดไหนที่มันตรงแบบตรงๆเลยอะนะครับมีแปด หก นะครับแปด เจ็ดไม่มีแปด แปด เก้า หกไม่มี ศูนย์ไม่มีมีแปด หกนะครับพี่น้องมีแปด หกเด้อที่มันชนนะครับ แล้วสูตรสี่คู่วัดใจ ก็จะมีสามหก นะครับสามหกสามเจ็ดเนาะ สามหกสามเจ็ดแปดสองแปดสามไม่มี อ่ะนะครับแล้วอีกชุดหนึ่ง อีกชุดหนึ่งนี่พี่น้องนี่ตัวกัน แปดห้านะครับเอาฉะนั้นมีสามชุดที่น่าสนใจนะครับที่น่าสนใจเด้ ออกจากของปู่ที่คัดที่เจ็ดนะครับเจ็ดสี่เจ็ดห้าเจ็ดหกนะครับก็ชนของเราที่แปดห้าแปดหกแล้วก็สามหก นะครับเอาตามนี้พี่น้องนะครับมักจัดขัดพาน คัดวิเคราะห์ให้แล้วนะครับเบิ้งนะครับไว้เป็นแนวทางกันนะครับ สุดท้ายพี่น้องเฮงปังหมานโชคดีแล้วกันขอให้มาขอให้เข้าขอให้เฮงขอให้ปัง เดินแบบยาวๆให้พี่น้องโชคดีกันนะครับ ให้พี่น้องโชคดีสุผู้สุคนนะครับสูตรหวยน้าอ้วนเอาคลิปหน้าสรุปแนวทางกันนะครับกับลาวพัฒนาของวันพุธที่สิบเก้า ขอให้ทุกท่านโชคดีครับผม